สวัสดีครับผมเลออนนะครับเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตรถสภาพสวย1คันครับวันนี้เดี๋ยวจะพามาชมกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน4ล้อแบรนด์ตัวนี้เป็น FORD RANGER WILDTRAK ครับเป็นเครื่อง 2.2 จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนี่คือ FORD WILDTRAK โฉมโมเดลปี 2015 รถคันนี้ปี 2015.16 นะครับเล่มเอกสารครบนะครับกุญแจเป็นรีโมท2ดอกครบนะครับคนเดียวครอบครองเลขไมล์วิ่งน้อยคันนี้เลขไมล์วิ่งน้อยนะครับ 98,000 โล รถเลขไมล์ 98,000 โลเลขไมล์ไม่ถึงแสนครับได้4ประตูเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน4ล้อ คันนี้เป็น Wildtrak นะครับ นี่สีสันรอบคันสวยสีสันรอบคันสวยหน้าหลังเดิมไม่เคยชนนะครับหน้าหลังเดิมไม่เคยชนเป็นขับเคลื่อน4ล้อท็อปสุดรุ่นนี้พวงมาลัยไฟฟ้าแล้วมีพวงมาลัยที่เป็น multifunction แล้วมีระบบ cruise control แล้วมีระบบขับเคลื่อน4ล้อ 4 High 4 Low มี diff lock ซึ่ง diff lock นะครับสามารถเข้าได้ทั้งตอนที่อยู่ขับเคลื่อน2ล้อก็ทำได้แล้วในค่ายอื่นๆต้องเข้าที่เป็น 4 Low ถึงจะเข้า diff lock ได้แต่นี่เข้าตอนที่อยู่ขับ2ได้แล้วนะครับมีระบบช่วยลงเขาและมีระบบกันลื่นให้แล้วนะครับในรุ่นตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกระจังหน้าแบบนี้เลยไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์แสงสีเหลืองมีไฟตัดหมอกให้แล้วนะครับกระจังหน้าก็จะสวยๆแบบนี้สีสันรถสวยมีเก็บสีมาเป็นบางชิ้นรถมีเก็บสีมาเป็นบางชิ้นนะครับน่าจะเก็บสีฝากระโปรงแล้วก็ ฝากระโปรงชิ้นเดียวนะครับเพราะว่าสีมันซีดลูกค้าจอดตากแดดหน่อยนะครับก็เลยเอาไปเก็บรายละเอียดเนื่องจากว่ามีริ้วรอยด้วยแค่นี้ที่เหลือรถสีเดิมโรงงานหมดที่เหลือรถสีเดิมโรงงานหมดนะครับแม็กเป็นแม็กฟอร์ดตัวเดิมแม็กฟอร์ดเนี่ยผมเก็บสีให้เรียบร้อยแล้ว แม็กฟอร์ดผมเก็บสีให้เรียบร้อยแล้วทั้ง4วงเลยนะครับยางเป็นยาง HT ยางเป็นยาง HT High Terrain นะครับ ตัวนี้ยางปี 22 ตัวนี้ยางปี 22 นะครับแม็กสวยเรื่องพูดถึงเรื่องแม็กนะไม่ต้องทำอะไรแม็กทำให้เรียบร้อยแล้วบันไดข้างของตัวเดิมของ Ford เลยนะครับ ยาง Bridgestone นะครับยาง Bridgestone ปี 22 นะครับ นี่ 4x4 กันชนท้ายของเดิมมีเซ็นเซอร์หลังให้มีกล้องหลังให้นะครับ สติ๊กเกอร์ Wildtrak ชัดเจนนะครับ มีอะไรอีกไหมเอ่ย ดูรอบคันอีกทีนึงครับรถฟิล์มติดให้เรียบร้อย นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้รอบคันตัวรถเป็นเครื่อง 2.2 ลิตรดีเซล ปี 15.16 ราคาค่าตัวผมเขียนไว้หน้าคลิปอยู่แล้วน่าจะรู้จักกันแล้วนะครับราคาก็เปิดตามนั้นเลยก็คือ 459,000 บาทเป็นแบรนด์ Ford ปี 15 Ranger Wildtrak 2.2 ออโต้ขับเคลื่อน4ล้อเลขไมล์เพียง 98,000 โลนะครับนี่ ดูทรงข้างครับดูทรงข้าง นะ นี่ทรงข้างอย่างสวยนะฮะ ทรงข้างอย่างสวย ด้านท้าย เป็นไงนี่เปิด slope โช้คนี้ก็แต่งประมาณหลักร้อยหลักพันนะฮะไม่แพงนะครับโช้คพวกนี้ไม่แพงแต่งเสริมขึ้นมาแล้วก็เวลาเปิดนะครับตรงนี้นะครับมันเป็นตัวที่เปิดแบบผ่อนแรงเป็นตัวที่เปิดแบบผ่อนแรงเห็นไหมฮะมันจะเชื่อมต่อตรงนี้แล้วก็ยาวไปนี่สองฝั่งจะมีเหมือนกันซึ่งเวลาขึ้นลง ลงมา slope เวลาขึ้น ผ่อนแรง มันดันขึ้นนี่เลยอ่ะ ผ่อนแรงเห็นไหมครับเปิดปิดง่ายนะครับส่วนยางอะไหล่เอาออกมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับแม็กไลเนอร์สวยมีริ้วรอยการใช้งานมีบ้างแต่ใช้งานไม่หนักนะครับ นี่ด้านท้ายแม็กไลเนอร์สวยนะครับก็จะมีตำหนิพวก roll bar roll bar ต้องเอาไปทำสีถึงจะสวยนะครับแต่ว่ามันเป็นริ้วรอยด้านในนะครับด้านนอกก็ยังดูดีดูสวยนะครับ อาจจะมีสีซีดตรงเรื่อง roll bar นะครับพวกนี้ครับนะครับ สีซีดตามการใช้งานนะครับแต่ก็ สีรถ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรสีรถดีมีแค่ roll bar ที่มีริ้วรอยการใช้งานนะครับในเรื่องของความเดิมนะครับตามเสา เม็ดอาร์คเดิมชัดเจน เม็ดอาร์คเดิมชัดเจน นะครับ บนล่างเดิมหมดนะครับ นะครับ สวยงามมาก เม็ดอาร์ค นะครับตะเข็บเดิมหมดครับ ยางอะไหล่ถอดมาล้างไม่พอ <laughs> ผมเอาไปถ่ายช่วงล่างขี่ถ่ายคลิปหนึ่งถ่ายพวกช่วงล่างตอนที่โช้คมันมาทำงานเพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่โช้คเดิม นี่เลย นี่คือโช้ค Profender ครับ นี่โช้ค Profender เป็นแบบ monotube มี sub tank ก็คือสามารถปรับระดับได้ถึง8ระดับ สามารถปรับระดับได้ถึง8ระดับสามารถบิดเอาตรงสีส้มครับ ด้านล่างตรงอักษร Profender สามารถบิดได้เป็น sub tank นะครับเป็น sub tank ซึ่งนะครับ คู่หลังปรับได้8ระดับ คู่หลังปรับได้8ระดับ นะครับ โช้ค Profender นะครับแชสซีช่วงล่างตัวถังเดิมไม่มีพ่นกันสนิมนะครับไม่มีพ่นกันสนิมช่วงล่างเดิมๆนะครับเฟืองท้ายเดิมพวกอักษรอะไรยังอยู่ครบอยู่เลยนะครับผมเอาช่วงล่างนะครับ มาถ่ายคลิปก็เลยได้เอายางอะไหล่ออกมานะครับก็เลยได้เห็นตัวถังโล่งๆแบบนี้นะครับซึ่งก็ใส่อะไรได้ปกตินะครับนี่โซ่อะไรพวกนี้อยู่ปกตินะครับ นี่พวกอักษรพวกบาร์โค้ดยังอยู่ครบอยู่เลยนี่คือความเดิมของตัวรถนะครับเวลาถอดยางอะไหล่ออกก็จะดูโล่งๆง่ายๆอย่างนี้เลยเชสซีสวยมากนะครับเชสซีสวยมากเลยนะครับเจ้าของคนก่อนก็ดูแลได้ดีนะครับ กันชนท้ายของฟอร์ดตัวเดิมมีลักยิ้มตรงนี้หน่อยมีแผลลักยิ้ม ธรรมดาครับกันชนท้ายนะครับแต่สีสันรถสวยสีสันรถสวย นะครับ นี่ ริ้วรอยการใช้งานตัวนี้ก็ว่าค่อนข้างน้อยอาจจะมีรอยบ้าง แต่ค่อนข้างน้อยเลยมีรอยบ้าง นะครับปกติตรงนี้เนี่ยถ้าปล่อยโล่งๆนะจะเป็นรอยตัวนี้ก็มีอยู่แต่ค่อนข้างน้อยนะครับ ต้องใช้คำว่าค่อนข้างนะครับ ชัดซีอะไรก็ยังดูดีดูโอเคอยู่นะครับ นี่แหนบนะครับ ยางก็ยังพอใช้งานได้นะครับแต่ถ้าเอาดีๆก็ไปเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรับชมภายในตัวรถกันว่าทั้ง4บานเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวดูที่ฝั่งทางคนขับกันก่อนนะครับเปิดประตูมา แบบนี้เลย นี่คือมุมมองฝั่งทางคนขับแผงประตูสวย แผงประตูสวยกระจกไฟฟ้าทุกบานออโต้คนขับฟิล์มติดให้เรียบร้อยเป็นฟิล์มของตัวทีเล็ก ฟิล์มของตัวทีเล็ก นะครับฟิล์มติดให้ทั้ง4บานหมดไปประมาณ 2,800 นะครับ นี่เข้ามาด้านในครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามีถุงลมแอร์แบ็กให้มีระบบควบคุมความเร็วให้ปรับหน้าจอตรงเรือนไมล์ได้นะครับแล้วก็ปรับพวกโหมดต่างๆเกี่ยวกับพวกเครื่องเสียงวิทยุ FM AM ปรับได้นะครับโทรเข้าโทรออกได้นะครับออปชั่นอยู่ที่พวงมาลัยหมดเลยถ้าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะครับ กระจกปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้าปรับไฟหน้ารถตรงนี้นะครับมีไฟออโต้ให้แล้วก็ปรับความสูงต่ำของไฟหน้าได้ปรับความสูงต่ำของไฟหน้าได้นะครับเปิดไฟดวงที่ด้านท้ายนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับมันจะมีไฟด้านท้ายตรงนี้เดี๋ยวลองเปิดดู ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่า <laughs> กุญแจเป็นแบบนี้ครับ กุญแจเป็นแบบนี้ มีอักษรฟอร์ดให้ ชัดเจน รถสตาร์ทแล้วครับ หน้าจอฟอร์ด ตรงกลางแบบนี้ เลขไมล์ 98,000 โล เลขไมล์ 98,000 โล นะครับ Engine on อ๋อประตูเปิดไว้นะครับกดโอเคตรงนี้มันได้เชื่อมต่อกันถ้าโอเคปุ๊บหน้าจอก็จะหายนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ประตูมันไม่ปิดอ่ะ เข้ามาไหน มันต้องปิดประตูก่อน ยังไงมันก็ต้องยอมปิดประตู นี่อย่างนี้เวลาปรับก็ เลื่อนอย่างนี้นะครับเวลาเลื่อนปุ๊บเห็นไหมครับโหมดมันก็จะเลื่อนลงเลยครับขึ้นลงได้นะครับเลื่อนออกไปอย่างนี้อันนี้ก็ มีอะไรบ้าง มีโหมดนี้แล้วก็ อ๋อ มันให้เลื่อนเป็น step ออกอย่างนี้ อ๋อ ก็ เห็นไหมล่ะกล้องลืมดูกล้องครับนี่ครับ มันสามารถเลือกโหมดต่างๆได้นะครับ พวกจับ trip A trip B นะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับพวงมาลัยก็ปรับตรงนี้นะครับ ตรง ลงบนล่างนะครับ มันก็จะมีลูกศรบอกนะว่า ตรงไหนไม่สามารถเลื่อนได้มันก็จะมีบอกนะครับนี่นะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นระบบควบคุมความเร็วตรงนี้นะครับ มีแอร์แบ็กมีระบบ multifunction ต้องทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวไม่เข้าใจกัน ตรงนี้มันก็จะ sync กับฝั่งทางนี้นะครับ มันจะเป็นหน้าจอดิจิตอล2ฝั่ง ฝั่งทางนี้แล้วก็ฝั่งทางนี้ ตรงกลางจะเป็นเรือนไมล์วัดความเร็ว ตรงนี้ก็จะเป็นบอกเกียร์ แล้วก็บอกพวกโหมดต่างๆ พอมาดูตรงนี้ครับ ดูนี่ต่อเลย เกียร์ออโต้เข้าโหมดสปอร์ตบอกลบ change เกียร์ได้นะครับ พอเข้าตรงนี้ปุ๊บโหมดสปอร์ตนะครับ ที่เป็นโหมดตรงนี้ตัว S เนี่ย หน้าจอมีการปรับเปลี่ยนตรงนี้ เกียร์1เกียร์2ปรับได้จนถึง6 speed นะครับ ถ้าดัน S ก็เป็นโหมดสปอร์ต D ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ขับปกติ run เกียร์ให้เองนะครับ แล้วก็ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ มี 4 High 4 Low นี่เข้าไปขับ 2 ขับ 4 พอเข้า 4 High ปุ๊บ หน้าจอก็จะมีการขึ้นรูปขับเคลื่อน4ล้อขึ้นมานะครับนี่เลขไมล์ 98,000 โล ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ พอเข้า 4 Low มันก็จะขึ้นให้ 4 Low เลย เห็นไหมครับ ระบบได้เปลี่ยนกำลังเข้าเป็นระบบขับเคลื่อน 4 Low แล้วก็เข้าเกียร์เดินหน้านิดนึงให้มันเกียร์มันติด นะฮะมันต้องอาศัยจังหวะ พอเข้า 4 Low สิ่งที่จะตามมาก็คือระบบ traction control ระบบ traction control ระบบการลื่น จะถูกปิด เพราะว่า 4 Low จะทำงาน 4 ล้อเต็มกำลัง 4 Low ขับได้เฉพาะความเร็วต่ำแต่ทำงานเต็ม 100% หมุน 4 ล้อ 100% แต่ถ้าเป็น 4 High บิดคืนนะครับ ถ้าเป็น 4 High นะครับ จะเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อที่ขับด้วยความเร็วได้ ขับเคลื่อน 4 ล้อที่ขับด้วยความเร็วได้ ขี่ได้เหมือนขับเคลื่อน2ล้อเลย 4 High แต่เวลาเข้าโค้งอาจจะมีอาการเหนืดหรือว่ามีอาการหน่วงพวงมาลัยมากขึ้นเพราะว่าขับเคลื่อน4ล้อมันคุมไปทั้ง4ล้อเลย หมุนทั้ง4ล้อทำให้พวงมาลัยดูหนักขึ้นนะครับ แต่พวงมาลัยไฟฟ้าก็หมุนง่าย มือเดียวได้เลยอย่างนี้เลยเอ้ยดูดิยังไวฮะ เหมือนมือโปรครับยังไวครับนะครับ คือขับในย่านความเร็วต่ำเนี่ยมันจะหมุนง่ายอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดขับพวกความเร็วสูงแบบนั้นอ่ะ เขาก็จะ หนัก พวงมาลัยจะเริ่มหน่วงเริ่มหนักตามความเร็วของเรา เขาจะมีการวิเคราะห์ให้ในรถคันนี้นะครับ ซึ่งในย่านความเร็วต่ำเนี่ยขับสบายขับในบ้านในเมืองเนี่ยสบายแน่นอน หมุนพวงมาลัยทันใจเรารู้สึกอิสระ นะครับ ถัดไปนอกจาก 4 High เราเข้าไปขับ 2 ก่อน เพื่อที่จะให้ดูว่าตอนที่ผมอยู่ขับเคลื่อน 2 ล้อ แต่สามารถเข้าในโหมดในเรื่องของ Diff Lock ได้ เห็นไหมครับขึ้น diff lock แล้วเข้าในขณะที่อยู่ขับ2ได้แล้วก็มีระบบช่วยลงเขาให้นะครับ นี่ระบบช่วยลงเขานะครับเปิดทำงานนะครับนี่ เห็นไหมครับ กดปิดก็กดค้างทีหนึ่งมันก็จะหายออกนะครับนี่ครับนี่ครับ control ปิดเรียบร้อยนะครับ descent นะครับระบบ traction ก็กดได้นะครับกดเข้าไประบบ traction ก็จะปิดนะครับก็ ระบบต่างๆใช้งานได้ปกติสามารถควบคุมปุ่มตรงนี้ได้เลยส่วนอุณหภูมิแอร์แยกซ้ายขวาอิสระนะครับมี CD ให้ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้หน้าจอกลางเป็นแบบนี้มีบอกเข็มทิศให้มีบอกอุณหภูมิให้บอกพวกเครื่องเสียงต่างๆให้นะครับ เรื่องเกียร์ก็อยู่ตรงนี้นะครับเกียร์ตรงนี้อันนี้เบรกมืออันนี้วางขวดน้ำแก้วน้ำได้ มีที่วางของชั้นบนอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อนี่ผมติดกล้องเลยครับติดกล้องของไอใส่ดู DJI นะครับยังไม่ออกเลยครับนะครับเอาไปถ่ายเสร็จ นะครับ ตรงนี้นี่วางของได้ลึกนะวางของได้ลึก เดี๋ยวไปดูเบาะตัวรถกันเรื่องความสวยงามกันทีนี้ครับทราบไปแล้วว่าเป็นอย่างไรกันบ้างคอนโซลหน้าสวยไม่แตกหักไม่ร้าวไม่ชำรุด นะครับ เล่มรถเป็นแบบนี้นี่นะครับพศไม่บอกตรงนี้นะครับปีผลิตผมดูตรงสายเบลแล้วปี15นะครับแต่15เนี่ยมันต้องเป็นปี58แต่มันจด59ก็เลยรถคันนี้ก็เลยเป็นปี 2015.16 นะครับ ไปดูจุดอื่นๆกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในเรื่องของความสวยงามนะครับเปิดฝากระโปรงหน้ารถตรงนี้ นี่ นะครับ นี่ครับสวยมาก Wildtrak เบาะสวยครับเบาะสวย เบาะสวยเบาะไม่ขาดเป็นเบาะหนังทั้งคันเป็นเบาะหนังตัดกับเบาะผ้านะครับน็อตไม่ขยับอักษรทุกอย่างเดิมหมด เพจ สติ๊กเกอร์ลมยางอยู่ครบ นี่ครับสวยงามครับ รถอยู่ขอนแก่นตำบลท่าพระอำเภอเมืองบ้านหนองบัวรีหมีพิมพ์ในง่ายๆครับใน Google Map ครับ บุญสมรถบ้านเจอเลยพิมพ์ในบุญสมรถบ้านเจอเลย นะครับ นี่อันนี้ก็หน้าร้านนี่ครับตรงนี้ครับ บุญสมรถบ้านเจอเลย นะครับ ถ้าคลิปวิดีโอถูกตัดออกขออภัยด้วยแบตมันจะหมดเหลือ 1% แล้วผมลืมเปลี่ยนแบต แต่มันถ่ายมาได้15 นาทีแล้วก็เดี๋ยวลงไปให้แบตหมดเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนออกนะครับถ่ายอีกเทคนึง นะครับรถสวยมากบอกเลยว่ารถสวยมากซื้อไปนะครับ ไม่ต้องเก็บงานเลยในเรื่องของภายในภายนอกสีตัวรถนะครับ นะครับ สวยนี่คือเลขไมล์ 98,000 โลนะครับถ้าเลขไมล์น้อยสภาพการใช้งานก็ต้องน้อยแบบนี้ไม่ใช่ว่ารถโทรมแล้วเลขไมล์น้อยไม่ใช่อยากให้ดูเปรียบเทียบกันทั้งสองอย่างว่า สภาพตัวรถประมาณนี้เลขไมล์เท่านี้มันเป็นความเป็นไปได้มันมีหรือเปล่าก็อยากให้เช็คกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูที่ห้องเครื่องกันนะครับ วันนี้ช่วงตอนเย็นคลิปนี้น่าจะลงวันอาทิตย์ช่วงเช้าไหมเพราะว่าผมถ่ายวันเสาร์ นะครับวันเสาร์นี้ลงแรปเตอร์ไป แรปเตอร์น้ำเงินไม่รู้กล้องซูมเห็นหรือเปล่า ด้านหลังคันวีโก้อะแรปเตอร์น้ำเงินลงไปเมื่อวานวันนี้วันนี้วันเสาร์ลงวันเสาร์นี่ลงแรปเตอร์ นะครับวันอาทิตย์ลง Wildtrak นะครับย้อนกลับไปดูได้นะครับวันอาทิตย์ช่วงเช้าเราจะลง Wildtrak นะครับ แต่ถ่ายวันเสาร์ครับ นี่นะครับ นี่ครับ ดูรถทอล์ก TDCI นะครับ พวกบาร์โค้ดอยู่เลย เดิมหมด นี่ครับ น็อตฝากระโปรงขยับทำสี น็อตฝากระโปรงขยับทำสี นะครับ เฮ้ยขยับไหมเนี่ยเดี๋ยว ขยับเอาเสนียนเลย นะครับขยับนะครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็น็อตยึดแก้มไม่ขยับ นะครับ น็อตยึดแก้มไม่ขยับ คานเดิมหมดสติกเกอร์มก.ชัดเจน นะครับ แล้วก็นี่ อักษรฟอร์ดชัดเจน สติกเกอร์ตาไก่ สองฝั่งมีนะครับเป็นตัวรองยางกันกระแทกที่มาเสียดสีกับเหล็กเขาไม่อยากให้มันเสียดสีโดยตรงก็เลยเอาตัวนี้มารองไว้นะครับไม่ให้ลูกยางกระแทกกับเหล็กโดยตรง นะครับ นี่ครับ น็อตไม่ขยับครับ นะครับน็อตแก้มสองฝั่งไม่ขยับ นะครับ ฝากระโปรงขยับทำสีแต่น็อตฐานในไม่ขยับนะ น็อตฐานในไม่ขยับนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับเพราะว่ารถไม่มีการชนหนักนะครับถ้าชนหนักเนี่ยมันต้องรื้อทั้งฐานหรือว่ารถที่มันมีอุบัติเหตุมันต้องรื้อแน่นอนแต่นี้ไม่มีรื้อนะครับทั่วไปที่เคยเห็นก็ขยับแค่ฝากระโปรงนะครับ ประมาณนี้นะครับรถดูง่ายครับเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนดูง่ายทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คตัวนี้ครับอักษรฟอร์ดนะครับ นี่ก็มีเก็บสีในเรื่องของฝากระโปรงเพราะว่ามันเป็นริ้วรอยกับสีมันซีดนะครับส่วนเครื่องเกียร์ ไม่ซึมไม่เยิ้ม เครื่องดีเกียร์ดีไม่มีซึมไม่มีเยิ้ม เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันครับ มาฟังเสียงเครื่องกัน ดูความไวในการสตาร์ทครับ รถสตาร์ทแล้ว ทุกอย่างขึ้นหน้าจอหมดเลย สตาร์ทแล้ว มาฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ เป็นประมาณนี้ครับ สำหรับวันนี้ฝากกันด้วยสำหรับ Ford Wildtrak ครับ เครื่อง 2.2 เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด 4 ประตูเกียร์ออโต้ ขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาค่าตัวเปิดกันแล้วนะครับ 459,000 บาท จากไฟแนนซ์ซื้อเงินสดได้ทั้ง 2 เล่มเอกสารครบพร้อมโอน จะซื้อเงินสดก็ได้ไฟแนนซ์ก็ได้สนใจทักมาได้เลย อยากจับจองเป็นเจ้าของทักมาได้เลย สอบถามข้อมูลกันก่อนได้ก็โทรสอบถามมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมไลออนจากช่องบุญสมรถบ้านต้องขอตัวลาณที่นี่กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ทักป้ายทะเบียนมาได้เลยนะครับรถอยู่ขอนแก่นนะป้ายกรุงเทพแต่รถอยู่ขอนแก่นนะครับนี่บรรยากาศที่ขอนแก่น หน้าสะพานลอยอันนี้เอารถเข้าแล้วพรุ่งนี้วันอาทิตย์ไม่ได้เอารถจอดนะครับแต่ถ้าว่างก็เอามาจอดพูดคุยกันได้ปกตินะครับโอเคอัปเดตประมาณเท่านี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นี่